สวัสดีค่ะทุกคนใหม่มิมินะคะ จากช่อง YouTube ใหม่มิมิจิปาถา Channel นะคะ วันนี้นะคะอ่าก็มีอ่าลูกค้าแล้วก็เป็นทางลูกค้าแล้วก็เป็นญาติผู้ใหญ่ที่ใหม่เคารพนะคะ วันนี้ก็อามาเลือกซื้อผงซื้อผักมาเลือกผักที่บ้านนะคะ เป็นทั้งผักแล้วก็พวกเม็ดกระบงกระบกนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พอดีก็ได้อัดคลิปเลยได้ดูความอบอุ่นเนาะเดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนไปดูคลิปนี้กันนะคะไป
มีผักชีผักกาด
เอาเอาเอา
ผักกาดสอนผักกาดปลอดสารพิษ
เยอะมากมายเลยนะ
นะคะใช่ไหมน้องปอด
ชื่นชมมากเลยค่ะ
น้องปอดกินผักได้ไหมคะ
ปลอดภัยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์
อ้าว
อ่า
แกนิก
รถเข้าไปได้ไหมนั่นน่ะ
ปอดกินผักได้ผักสดสด
ออร์แกนิกบ้าน
ไม่ไม่ให้
ๆนะคะ
เรา
เข้ามาจอดข้างในอ่ะ
ผักออร์แกนิกไม่ต้องกลัวสารพิษนะคะ
ในมั้ง
อ่า
บ่อเลี้ยงปลา
มีบ่อที่มี
อ่าพี่บอก
โอ้ยอากาศเย็นมากเลยอ่ะพ่อนอนตะเนี่ยนอน
ปลาอยู่เต็มบ่อเลยค่ะ
อ่า
แกนอนทั้งวันอ่ะแกอะ
อันนี้คนคนที่ลงมือลงมือผู้ดูแลฝีมือมากเลยค่ะ
คนเฝ้าผู้ดูแล ผู้ดูแล เจ้าของ CEO CEO ค่ะ CEO
เพชร
ผู้บริหารใหญ่
ไก่
ผู้บริหารระดับสูง
แล้วที่ถือเนี่ยมัน present นี่คือนี่คืออะไรเนี่ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ อันนี้คือถั่วพู
อ่าไป
เออ
ค่ะ
ดูแปลงผักกันแล้ว
เออเตียวพูอยู่ที่ไหน
กินได้เลยนี่ถั่วพู
ไปแล้วไปเที่ยวชมแปลงผักกันเร็ว
มีสาร ฉีดยาไหมฉีดมีสารพิษไหม
ปลอดสารพิษ
ไปเที่ยวชมแปลงผักกันแล้ว
ชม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 
โอ้
มามา
ไปเร็วมาถ่าย
อ่ะตามมาเลยค่ะตามมา
เล็กหน่อยลุ่มไปเลย
ตามมาเลยนะคะ
เลยดูสิ
มาดูแปลงผักกันนะคะทุกคน
รอบบ้านก็มีคลอง
อันนี้เป็นคลองเลี้ยงปลาค่ะ เป็นเป็นปลารวมเนาะ
บอกกับคุณตานะ
เอาเก็บผักดูผัก
อันนี้แปลงพริก
อันนี้อะไรเอ่ย
พริกถั่วพูนะผักชี
พรเธอไปขุดบ้าน
อันนี้ผักกาดใช่ไหม
ผักกาด
ขุดบ้านเธอแล้วเอาแก้วมันไป
ทำทำดิน
อันนี้ต้น
ปลูก
อยู่
พริก
ประกาศอะไรประกาศกินเหรอ
นี่ผักอีตูค่ะผักอีตูผักแมงลักค่ะ
ไอตู่คืออะไรคะ
ผักขาหรือผักชะอมค่ะ
อ๋อใบกะเพราก็มีค่ะนี่กะเพราอันนี้กะเพรานะคะ
อันนี้บ้านเราเรียกว่าผักขา แล้วนี่ต้นหอม เรียกว่าบักบัว
ทำไมเป็นเด็กเนี่ยจำได้ตอนเราเป็นเด็ก
ไม่บ่ล่ะ บักบัวแล้วก็
กะเพราแดง
ตื่นเช้ามาก่อนไปโรงเรียนต้องไปรดน้ำผักให้
อันนี้อันนี้อันนี้ต้นหอม
นี่มีน้องฟอร์ดมีน้องฟอร์ดคอยรดน้ำผักให้อยู่ นี่ผักกะเพรากะเพราเขาเรียกว่ากะเพราแดงอันนะคะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์เดี๋ยวเขืออุ๊ยกำลังมีลูก
นี่มีลูกด้วยนี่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 มีลูกมะเขือด้วยนี่มะเขือลูกใหญ่ปลอดสารนะ
มะเขืออ่าจับจับจับถ่ายรูปมะเขือ ลูกใหญ่นะเนี่ยลูกใหญ่อยู่
ปลอด
คะ
กำลัง
สาร
ผักบ้านเราปลอดสารพิษ
กำลังอ่อน
ต้นหอมต้นหอมนี่ผักกาด
พี่นากันเลยเพชร
ตัวกอกยังอ่ะ
เพชร present เสียงดีเสียงไม่ค่อยดีแล้ว
ของป้าเหรอ กล่องที่ใส่ส้มตำ
ใช่ค่ะ กวางตุ้ง
หรือคนชลบุรีเรียกว่าผัก
กวางตุ้ง
เอ่อ ใช้เกี๊ยะใช้เกี๊ยะเอาผักชีลาวออมใส่ออมอร่อยมากนะคะอ๋อนี่
อืมค่ะ กำลังกล้าผักชีลาว
แล้วก็มีผักอีเลิศด้วยค่ะ
ต้น ผักอีตูผักอีตู
จ้ะ
พูดจาไม่ไม่ไพเราะเลยผักอีเลิศได้ไง
ผักนางเลิศ
ทำเลิศสิเออ
นี่จอยอยากได้มานี่ลูกใหญ่นี่อันนี้แก่แล้วเนี่ย
นี่นี่นี่มาปิดเอาเลยปิดเอาเลยค่ะ ปิดเอาเลย
ลูกใหญ่มากเลยอะ
เดี๋ยวเขาจะถ่ายตอนเด็ด
นี่นี่นี่
เดี๋ยวรอก่อน
โอ้ยนี่ลูกโอ้ยลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเลย โอ้ย
โอ้ลูกใหญ่มาก
โอ้
กินลูกเดียว
เด็ดเลย เด็ดเลยจ้าเด็ดเลย
นี่ค่ะมะเขือบ้านเราโอ้ยทำไมลูกใหญ่มาก
พอดี
เหมือนฟักทอง
เลย
พอดีบ้านนู้น
เลยอะค่ะ
โอ้พอดีมีแจ่วบองอยู่นะคะเราไปกินกับแจ่วบองโอ้ยพ่อลูกใหญ่มากเลย
ให้แจวมาก็ได้มะเขือไปจิ้ม
นี่
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลิตผลทางการเกษตร
เอ๊ะทำไมมันมันเหมือนเหมือนเหมือนฟักทองนะ
ทำไมเหมือนฟักทองอะ
ชื่นชมบ้างขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ
มันเป็นพันธุ์
ป้า
ขอ
ขอบคุณ
ทำไมเหมือน
ให้แบบ
ค่ะ
ฟักทองอะ
อ๋อ มันเป็นพันธุ์เนื้อเนื้อซื้อ
ดูที่มะเขือพันธุ์อะไรไม่รู้
อันอันอันนี้อันอันไปเก็บเอาอีกเลยด้วยจ้า
เอากระเยถือโชว์อัน
เออ
อ่า
เนี้ยอ่ะ
ซื้อเครื่องไอ้
โอ้นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปเก็บเอาเพิ่มอีกอยากได้อย่างก็ไป
ที่
อุ้ย
เก็บเอา
บ้านมันก็มี
ผักเต็ม
อร่อย
เก่งมากเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้วันนั้นนี่นิวได้กระเป๋าเล็กๆกับเขาป่ะ
ช่วยกันมีความสุขไหมลูกเนี่ยมันมีความสุข
อันนี้จะปลูกถั่วพูเพิ่มกับถั่วถั่วถั่วพุ่ม
อ่า
เอาเลย เก็บเลยจ้า เก็บเลย เก็บโลด
แล้วพอมันออกผลผลิตเสร็จนะ ฝังมันลงเลยเนี่ยมันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยถั่ว
เจ็บแล้ว
เก็บเอาเลย อยากได้อะไรเก็บเอาเลย
หน่อยไหม
พี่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 อีกพี่อีก
เดี๋ยวจังอันป้ามาใหม่เพิ่นก็จังสิไม่ไว้ช่อมบาทนี่จังสิเป็น
อ่า
อืมถั่วเขาเรียกถั่วอะไรนะ
ถั่วแปบ
ถั่วแปบค่ะ ปลอดสารพิษเด็ดมาจากต้นสดๆที่ไปจิ้มแจ่วโอเค
อากาศดีบ้านเรา
อืมคอนเทนต์
เรื่องนะคะ
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
อายุน้อยร้อยล้าน
เออ
อายุน้อยร้อยล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องใหม่เขาจะมาทำอะไรนะ
ขอให้มีกิจการที่ใหญ่โตขึ้น
ขอไวๆหน่อยได้ไหมบอกขอสักไม่ต้องถึงปีก็ได้นะ
เอ่อที่พักอ่ะ
ขอเป็นอายุน้อยร้อยล้าน
อายุน้อยร้อยล้านจะออกรายการ
แล้วจะเชิญใครมาละ เอ้ยเดี๋ยวจะให้เขาเชิญไป
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างสร้างที่พัก
ออก
นี่
อ่ะเขาเรียก
อันนี้
ผักนะค
อะไรนะ
ตะไคร้นะคะ
ะ
ตะไคร้บ้านเรา
นะ
โฮมสเตย์
ตะไคร้แบบปลอดสารและของ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวรอดูโฮมสเตย์ต่อไป
เดสักสามสี่หลัง
นี่โฮมสเตย์อ่า
อ้าวกะเพราก็ชูมาหน่อย